ว่าเราเจอจุดเจ็บ เราเราจะใช้วิธีการสาม สามอย่าง ก็คือจุดแรกก็เลยจุดตัวมันเองเลย
จุด
จะนวดจะคลายจะน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อคลายตรงเจ็บ นะจุดที่สองก็คือเส้นของมันคือหมายความว่าอันเนี้ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันอยู่เส้นลมปราณอะไรสมมติเป็นตับ เราก็ต้องไล่ไป อ่าตับ
ไปสัมภาษณ์
เราสามารถ
เดี๋ยวไม่ได้กิน
ใช้จุดไกลนี่ก็เลยอันนี้จุดใกล้
อันนี้จุดไกล
อันนี้จุดไกลเนี่ยกดนวดเนี่ยมันก็ ชี่หรือพลังงานมันก็จะวิ่งไปรักษาที่จุดไกลได้ เออ อันนี้เป็นวิธีที่สอง วิธีที่สามก็คือ ใช้เส้นอื่น พลังงานของเส้นอื่นมาช่วยรักษา ซึ่งจะมีรายละเอียดเยอะมากซันเจียวตอนนี้ตำแหน่งเข่าก็ไปหาข้อศอกของซันเจียว เออข้อศอกของซันเจียวก็คือตำแหน่งนี้
สอบของซันเจ
ตำแหน่งนี้อ่าก็กดตำแหน่งตรงนั้นเพื่อที่จะมาสะท้อนรักษาตำแหน่งนี้ เออ
อาจารย์เจ็บไหมคะ
ยังไม่เจ็บ
เออ
เจ็บแล้ว
เออ อันนี้คือสูตรสามจุดของผมเออ แล้วถ้าตรงนั้นเบาตอนตอนแรกจะเจ็บพอนวดไปสักพักก็มันเบาขึ้นแล้วกลับมาเช็คตรงนี้ใหม่ว่าตรงนี้เบาขึ้นไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้เกิดจากการนอนดึกบวกกับถูกความเย็น น่าจะโดนความเย็นไหมอาจารย์น่าจะโดนความเย็นด้วย มีความชื้นตัวนี้ถูกความเย็นมันถึงปวด
อ๋อยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดไม่ไม่น่าจะเย็น
โรคนี้เป็นกันเยอะนะครับแล้วก็แก้กันไม่หาย เป็นกันเยอะแก้กันไม่หาย ผมเพิ่งจะมาได้เนี่ยปีสองปีเนี้ยที่แก้ตัวเนี้ยดีขึ้น